ประกันภัยเนี่ยนะ เป็นธุรกิจที่นะต้องยึดมั่นเลย ต้องมีความซื่อสัตย์ สุจริตอย่างยิ่ง ธุรกิจอย่างอื่นมีความซื่อสัตย์อย่างเดียวพอ ประกันภัยต้องเติมว่าอย่างยิ่ง เพราะ โอกาสที่นะ ลูกค้าจะโกงบริษัทก็มี แต่บริษัทดีอยู่แล้ว พนักงานเคลมนะหรือพนักงานนะที่จะร่วมกับนะอู ทำการประกันรถยนต์นะร่วมกับลูกค้าโกงบริษัทก็มีเพราะในฐานะที่เราเป็นโบรกเกอร์เนี่ย ต้องไม่มีการโกงเกิดขึ้นเราต้องยอมไม่ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย นะครับนะ ลูกค้า นะซึ่งเป็นลูกค้าเรา นะ ไปเจอเพื่อนคันหนึ่งเพื่อนถูกรถชน นะ แล้ว ไม่มีประกันภัย ก็เลยสวมรอยว่าลูกค้าเรามีประกันภัยก็ทำเป็นว่ารถลูกค้าไปชนเขาเอง อาจจะขาหักหรือรถเสียหายเพื่อหวังเกมนั่นคือทุจริต ในฐานะที่เราเป็นโบรกเกอร์เรายอมลูกค้าประเภทนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นลูกค้าประเภทนี้เนี่ยแค่เราฟังเราก็ไม่ควรเข้ามาเป็นลูกค้าเราละ ในอดีตต่างๆเนี่ยนะ ซึ่งไปขายประกันภัยผมก็เจอกับตัวเอง นะไปขายประกันภัย ขายประเภทหนึ่งอ่ะ ลูกค้าบอกว่าฉันซื้อก็ได้ แต่มีเงื่อนไขนะ ปลายปีฉันต้องขอพ่นสีทั้งคัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ซื้อ เราก็ต้องปฏิเสธว่าไม่ได้ครับ ปลายปีคุณพ่นสีเพื่ออะไรอ่ะสีคุณซีดสีคุณเสื่อมเหรอ ประกันภัยเราจะ ซ่อมให้คุณหรือพ่นสีให้คุณก็ต่อเมื่อคุณเกิดเหตุเท่านั้นเองนะถ้าคุณจะพ่นสีโดยที่ไม่เกิดเหตุเราทำไม่ได้ครับ เราเก็บเบี้ยคุณปีหนึ่งสมมติว่า15,000พ่นสีทั้งคันประมาณ 2-3 หมื่นอ่ะนั่นคือขาดทุนแล้วแหละ นะนั่นคือการทุจริตละเพราะฉะนั้นอาชีพนี้ทำไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ เพราะฉะนั้นหลักการของมันนะ เราเป็นผู้เอาประกันภัย บางครั้งเราไม่รู้เงื่อนไข ต้องถามโบรกเกอร์มา ไม่งั้นคุณอาจจะถูกเพื่อนหลอกหรือเพื่อนหวังดีหรือคุณหวังดียกตัวอย่างง่ายๆเลย และอันตรายมากๆเลยคุณอาจจะติดคุกก็ได้ คุณนอนอยู่ที่บ้านดีๆ เพื่อนคุณขับรถชนคนตาย แล้วเพื่อนคุณไม่มีแบบขี่ เพื่อนคุณก็คิดว่าประกันไม่คุ้มครองละ ก็เลยมาขอร้องคุณคุณนอนอยู่ที่บ้านอ่ะขอร้องคุณว่าคุณมีแบบขี่เชื่อแบบขี่ไปสวมรอยหน่อยได้ไหม คุณก็อยากจะช่วยเพื่อน โดยเอาแบบขี่ สมอ้างว่าเป็นคนขับไปกับเพื่อนคุณ ปรากฏว่าติดคุกทั้งสองคนทั้งเพื่อนคุณด้วยคุณด้วยข้อหาอะไรแจ้งความเท็จไง เพราะฉะนั้นถ้าคุณปรึกษาโบรกเกอร์โบรกเกอร์จะบอกว่า ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้น การที่ไม่มีแบบขี่นะ คุณชนคนตายชนคนบาดเจ็บสาหัสบริษัทประกันภัยต้องรับผิดชอบเขาอยู่แล้ว เพียงแต่รถคุณไม่ซ่อมนั่นเองอ่ะ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่คุณหวังว่าจะทุจริตไง แต่คุณไม่รู้เงื่อนไขอะมันยังมีอีกเยอะแยะเลยนะเพราะฉะนั้น อาชีพนี้ ถ้าเราเห็นว่าลูกค้าโกงต้องไม่เอา ยอมตัดใจลูกค้าในนี้ต้องไม่รับ ถ้าพนักงานบริษัทโกงต้องเล่นงานเขา เพราะไม่งั้นวงการนี้ก็จะเสื่อมเสียบริษัทก็จะขาดทุนลูกค้าที่ดีก็จะหายไปเพราะฉะนั้น อาชีพประกันภัยเป็นอาชีพที่ สุดยอดเลยนะ ธุรกิจทุกธุรกิจ แค่บอกว่ามีความซื่อสัตย์แต่ประกันภัยต้องเติมพวกคำว่าอย่างยิ่ง มีความซื่อสัตย์สุจริตอย่างยิ่งอันนี้ก็ยากแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ซื่อสัตย์ องค์กรก็เสียหายบริษัทก็ขาดทุน ลูกค้าก็นะคนดีก็จะอยู่ยากคนไม่ดีก็จะเต็มบ้านเต็มเมือง ในฐานะจะอยู่อาชีพนี้ต้องรับไม่ได้ นะลูกค้าไม่ดีตัดออกไปเลยอย่าสนใจไม่เป็นลูกค้าเรา นะเอาแต่ลูกค้าดีๆนะเพราะฉะนั้น เรามีสิทธิ์เลือก เราก็ต้องเลือกลูกค้าดีๆ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ บริษัทต้องขาดทุนเพราะเนื่องจากอุบัติเหตุไม่ว่ากันแต่ไม่ใช่เกิดจากการโกง นะเรารับไม่ได้ จะขาดทุนแม้แต่บาทหนึ่งถ้าเกิดมีการโกงรับไม่ได้เพราะฉะนั้นช่วยกันดูนะคนไหนไม่ดีตัดออกไปเลย อย่าสนใจมีค่าคอมเยอะก็ไม่เอา นะกินคอมน้อยหน่อยแล้วลูกค้าซื่อสัตย์ด้วยพอใจละโอเคครับสวัสดีครับ